ราศีกันย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนอรินะคะ เข้ามาเล็งลัคนา ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ย่อมทำให้ชาวราศีกันย์นะคะ คุณย่อมมีอุปสรรคศัตรู หรือว่าอาจจะมีอะไรนะคะที่ไม่ได้ดังใจตามที่ต้องการบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย ที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีกันย์ก็คือในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในภพสหัชชะ ก็แปลว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีในเรื่องของการเดินทาง หรือว่าคุณต้องไปเจอผู้คนมากขึ้น และช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คำพูดคำจาของคุณนะคะ จะทำให้คุณนะคะ มีเงินเข้ามามากขึ้น หรือว่าอาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จก็ได้ วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนานะคะ แล้วก็โคจรโยกหลังกับดาวพุธ เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับตัวก็ส่งผลนะคะ ให้เรื่องของสภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้น จากนี้ต่อไปนะคะ คุณอาจจะมีความคิดใหม่ๆที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าได้ง่ายขึ้น พอวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในภพสุภะ แล้วก็เล็งมาที่ดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวของคุณ เมื่อดาวพระเกตุนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพสุภะก็จะทำให้ชาวราศีกันย์นะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน อาจจะได้อะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาก็ได้ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ก็อาจจะได้รับในช่วงนี้ วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ และดาวเจ้าเรือนมรณะ จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ส่งผลให้นะคะในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงประมาณปลายเดือนธันวาคม คุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้น และคุณก็จะมีเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะคะ เข้ามาหาคุณมากขึ้นด้วย วันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพสหชาอีกเช่นกัน นอกจากจะได้เจอคนใกล้ๆนะคะ จากดาวอังคารแล้ว หลังจากที่ดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายราศีคุณก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนทางไกล อาจจะได้เจอกับเพื่อนเก่าๆนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันมานาน แต่ก็มีสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์นะคะ เป็นครูศัตรูกัน นั่นก็แปลว่าบางทีอาจจะมีเหตุให้ต้องทะเลาะกันก็ได้ วันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพพันธุ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะอยากรู้สึกอยากอยู่กับบ้านมากขึ้น โดยภาพรวมแล้วนะคะ การที่ชาวราศีกันนะคะ มีดาวศุกร์มาทับตัว ก็จะทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะ และเดือนนี้ชาวราศีกันนะคะ จะมีเงินทองนะคะ ให้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ จะโคจรในภพสหัชชะ คุณจะมีงานในเรื่องของการติดต่อการเจรจาเข้ามาค่อนข้างมาก สำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็ทำงานออฟฟิศนะคะ และหลายคนนะคะอาจจะต้องเดินทางติดต่องานมากขึ้น ดาวพระเกตุนะคะที่ไปอยู่ในภพสุภะก็จะส่งผลให้คุณมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงาน และช่วงนี้ผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องงานมากขึ้นด้วยทำให้การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจการพูดการเจรจาต่อรองก็จะทำให้ธุรกิจของคุณมีความก้าวหน้า ภาพรวมการงานนะคะ จะอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งหลักตั้งตัวได้ และก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะย้ายเข้ามาทับลัคนา ถึงแม้ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะ จะมีมาตรฐานเป็นนิจ แต่ดาวศุกร์ที่ทับลัคนั้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ดวงการเงินของชาวราศีกัน จะกลับมาพลิกฟื้นนะคะ มีสภาพคล่องที่ดีขึ้น การเงินการทองก็จะหมุนเวียนดีขึ้น ส่วนคนค้าขายนะคะ เป็นช่วงที่จะต้องรีบกอบโกยรับทรัพย์กันนะคะ แล้วก็จะมีเงินใหม่ๆนะคะ เข้ามามากขึ้น หลายคนจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามา คนทำมาค้าขายช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้เจอคนที่ดี และคนรอบข้างนะคะ ก็จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ ส่วนโชคลาภนั้นนะคะ ก็มีความโดดเด่น เพราะว่าดาวพระเกตุและดาวมฤตยูที่โคจรร่วมกัน อยู่ในภพสุภะ จะทำให้ชาวราศีกันนะคะ จะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน บุญกุศลที่คุณทำนะคะ ก็จะส่งผลให้คุณได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวศุกร์ดาวความรักนะคะ โคจรทับลัคนาก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้พบเห็น และดาวพระราหูในภพปัตตานีนะคะ ที่เล็งลัคนา ก็จะทำให้คุณมีโอกาสพบเจอกับคนแดนไกล หรือว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้กลับมาใกล้ชิดกัน อาจจะได้สร้างบรรยากาศความรักดีๆทำให้แฟนรักแฟนหลงก็ได้นะคะในช่วงนี้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ